กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mtogame ก็อยู่กับผมนะเกม Turn-based ใหม่ล่าสุดนะ มาให้เล่นแล้วเนาะ ก็ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OverTopup มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะ นี่ Tower of God นะผมยังเล่นอยู่ก็ยังเติมอยู่นะ Line แอด ขนาด Line แอด Facebook นะได้หมดนะ แล้วก็ทหารจิ๋วเราตอนนี้นะก็รับเติมแล้วสำหรับร้านเราเนาะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัย ต้อง OverTopup นะไม่มีการ refund แน่นอนนะ เกมนี้นะครับผม เป็นเกม turn-based ที่เห็นแล้วตื่นตาตื่นใจมากนะ <laughs> มาอีกแล้วครับแท็บ CN นะ อันนี้คือ เข้าไปโหลดในแท็บ CN ใช่ไหม แล้วมันจะเด้งให้เราใส่เบอร์โทรเลยนะฮะแต่ของผมlogin ด้วย WeChat ก็ยังต้องให้ใส่เบอร์โทรอยู่ดีนะฮะ เพราะฉะนั้นมีน้องหลายคนที่เล่นเกมนอกนะฮะมีเบอร์จีน ก็เอาไปเล่นกันแล้วกันนะฮะ ส่วนตัวนี้นะฮะยังเป็นตัว CBT อยู่นะฮะ ใครอยากลองระบบลองภาพลอง เรื่องถึงความสนุกภาพสวยนะฮะ ก็นำมาฝาก ไม่ว่าจะเป็นเกม store นอก store ในนะฮะ เพราะว่า store ในก็ไม่ค่อยจะมีเกมอะไรแล้วช่วงนี้ รอวันที่5 สามก๊กอย่างเดียวนะฮะ อันนี้ก็เป็น store นอกนะของผมนี่ก็ทั่วทุกมุมโลกเลยครับไม่ว่าจะนอกจะใน เอามาฝากกันนะฮะ จะได้รู้ว่ามีเกมใหม่ๆมันกำลังจะเข้ามานะฮะ เดี๋ยวจากจีนก็เป็นไต้หวันเหมือนเกมแมวอ่ะแคทเนี่ยก็ผมก็ให้น้อง ตอนนั้นชื่ออะไรวะน้องคริยะหรืออะไรเนี่ย สมัครให้นะฮะก็ไปเล่น store นอกกัน เกมแมวอ่ะ อันนี้เห็นไหมมันเข้ามาแล้ว เผลอๆเข้าไทยเซิร์ฟเอเชียด้วยเนาะ มังกรหยกผมก็ยังเล่นอยู่นะ ม่วง2ลุงแล้วนะ นี่ประมาณนี้ turn-based ดูดิ <laughs> มี action ด้วยอ่ะแล้วเดินไปต่อยศัตรูแล้วก็มาเป็น turn-based นะผม เนี่ยงานดีๆแบบเนี้ยเข้า store ไทย global ก็ได้มาเยอะๆนะฮะ <laughs> เหงา ช่วงนี้ไม่มีเกมเล่นแล้วเหงานะฮะ ไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยอ่ะถ้าอย่างนี้มาเนี่ยโอ้โห stream เช้า stream เย็นเนี่ย เนี่ยดูดิมันก็ไม่ได้ ขี้ริ้วขี้เหร่นะเกมมันก็ งานนอกมีแต่ดีๆทั้งนั้นเนี่ย แต่ว่าจีนเขาไม่ค่อยเปิดกว้างเนาะเข้ายากอะไรเงี้ย แต่ก่อนเนี่ยมันให้เลือกเบอร์โทรผมก็ ตะกี้ผมก่อนเข้าใช่ไหมผมเข้า WeChat แล้วผมก็ไปเลือกเบอร์โทรบ้านเราเนาะ66มันบอกเบอร์นี้ยังไม่เปิดในภูมิภาคเงี้ย มันแทนที่ให้ทดสอบทั่วโลกแล้วอะไรเงี้ย งานดีๆแบบนี้เสียดายครับภาพอย่างสวยเลย เห็นแล้วคันมือ เนี่ยไอตัวนี้แม่งเท่ เด็กน้อย พามันคอแดงซะด้วยเนี่ย แจ๋ว ดูไปเรื่อยๆครับ ใครมีเบอร์จีนก็สบายไปแต่ก่อนผมว่าจะเอาแล้วหนึ่งเบอร์เนี่ย ขอพวกโคโยตี้ที่ <laughs> ไปทำงาน โซนนู้นอ่ะ เพราะสิงคโปร์มีเบอร์จีนกันเยอะ คิดว่าแบบโอ้ยคงไม่สำคัญนะแม่งสำคัญ โอ้อันนี้น่าจะยาก ดูนี่ตัวพระเอกนะครับตัวเราฮะ เอาแล้วครับ เจอแล้วครับตอร์ปิโดนะครับผม แพ้ชนะธาตุตามนั้นเลยครับมีอยู่5ธาตุมุมซ้ายมือเนาะ อันนี้แม่งปล่อยมังกรนะครับผม บึ้ม ทำดีอ่ะ เนี่ยแล้ว ตัวศัตรูก็น่ากลัวดูแล้วโอ้โห เอาเรื่อง ฉากหลังก็โอเคอ่ะ ดูแบบได้ feel จริงๆอ่ะ skill ก็สวยนะนี่เหมือนโยน turn เลยอ่ะ แต่ตัวหลักเราไม่ได้ลงนะ ลงแต่ตัวที่ มีกระชาเนาะ เอี้ยงเขาให้เนี่ยโดนก่อนเลยบอส ไปเอี้ยงเขาให้ นอนตายรากมะม่วงแล้วหนึ่ง โชกเขาให้อีกที ยังมึนอยู่ครับผม เดี๋ยว skill ถึงก่อนอ้าว เราก็นอนเป็นรากมะม่วงแล้วหนึ่ง ความหวังหมู่บ้านปล่อยมังกร อ้าวไม่ปล่อยเนี่ย อิจฉาว่ะอยากเล่นน่ะเกมนี้ แต่บางที store จีนเข้าง่ายก็มีนะ ให้ลงทะเบียนด่วนแล้วก็ใส่แค่ชื่อกับเมลแล้วก็บัตรประชาชนจีนแค่นั้นเอง บางเกมก็เข้าได้บางเกมก็เข้ายากยากเนี่ย เอาละครับ CG นะ cutscene ไอ้ยา โคตรที่ เกาะได้ไงเนี่ย <laughs> นี่มีการพุ่งได้ด้วยนะ ตัวอย่างเท่ แต่ไม่ได้ลงสนาม ยืนทำอะไรครับพี่ <laughs> ก็ดีนะ วิ่งออกสำรวจฉากก็โอเคนะ มีอะไรให้เล่น แล้วก็เวลาต่อสู้ก็ไปเจอบอสอะไรเงี้ย นี่แหละครับ น่าจะเป็นของแท้นะ ตะกี้น่าจะเป็นรองบอส นี่มีคนมาช่วยเราอีกหนึ่งตัวนะ ดูภาพดีครับผม ภาพแม่งสุดตีนเนี่ย skill นี้น่าจะ buff ATK นะปล่อยมังกรแล้วครับผม มังกรวิ่งไปกัดขานะฮะแม่งบอสแทบไม่รู้สึกอะ นี่ยังฟันแรงกว่า อันนี้ใครไม่รู้นะครับน่ารักบ้องเบลมากมาช่วยเรา วิตัวฮิว <laughs> เฮ้ยตัวฮิวเราน่ารักอย่างแบ๊วอะ ดาบพิฆาตอสูร เลือดบอสไม่ลดเลยทุกคน <laughs> อย่างเท่บอสแม่งโคตรแจ่มเลย ไปแล้วครึ่งหลอดนะ ต้องอาศัยน้องดาบเสื้อน้ำเงินเนี่ย เฮ้ยมันไล่อะไรวะ อ๋อฮิวตัวเองเดี๋ยว <laughs> ฮิวตัวเองฮิวหมู่ อันนี้ก็ไม่แรงเท่าไหร่ มาแล้วครับผมไปเยี่ยงเขาให้เนี่ย ไปก็อีกทีเนี่ย อันนี้ก็น่าจะบัฟ ก็เสียบเข้าไปครึ่งหลอดแล้ว อันนี้ก็ฮิวเอาไม่ฮิวเว้ยเอ้ยฮิวเว้ย เอาละน่าจะแรงไหม โอ้โห เลือดบอสลดไปนิดนึง โอ้โหนี่ลดเยอะ ก็ ประมาณนี้แล้วกันเนี่ย งานดีมีคุณภาพ ก็ ลองเอาไปโหลดไปเล่นดูกันนะประมาณนี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม